จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำการจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณนี้การจับชุด2ตัวบนของเรานะคะ2ชุดตรงๆนะคะท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณ2ตัวบน2ชุดตรงๆของเรานะคะท่านผู้ชมสูตรของเรานะคะชุดข้างบนเอาหลักพัน2ครั้งนะคะบวกหลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะบวก2คงที่นะคะท่านผู้ชมแล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่1นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้2ชุดตรงๆนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรา2ตัวบนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักพัน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก4นะคะ12 12บวกอีก3นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2คงที่นะคะได้7จ้ะสำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยล่างนะคะเลข4 4บวก8นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับผลออกนะคะรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก972นะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก972สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข5เลขได้เลข7นะคะท่านผู้ชมและสำหรับชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข2นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ972เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจากชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ และชุดข้างล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชม2ตัวบนในงวดนี้ออก72นะคะ72เข้ามาตรงๆนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักพัน2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวกอีก2นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2คงที่นะคะได้8และชุดข้างล่าง หลักหน่วยล่างนะคะเลข5 5บวก6นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก861 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6และเลข8และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก861เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1ในการคำนวณนะคะท่านผู้ชม2ตัวบนนะคะออก61จาก61เข้ามาตรงๆนะคะสำหรับ2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะ ชุดข้างบนหลักพัน2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2นะคะ2บวก5ได้7 7บวกอีก4นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวกอีก2คงที่นะคะได้3และชุดข้างล่าง หลักหน่วยล่างนะคะเลข7 7บวก0ก็ยัง7นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น7จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก517สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข1และเลข3และชุดข้างล่างคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ517เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ2ตัวบนออก17ตรงๆนะคะท่านผู้ชม17นี้คืองวดประจำวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะแนวทาง2ตัวบน2ชุดตรงๆนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักพัน2ครั้ง3คูณ2ได้6 6บวก9 15 15บวก4นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1และชุดข้างล่าง หลักหน่วยล่างนะคะเลข9 9บวก7นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตร2ตัวบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลข9และเลข1นะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นตัวเดียวเลข6นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้การจับชุด2ตัวบนของเรานะคะทั้งหมดได้2ชุดตรงๆนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้นะคะ96และ16นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตร2ตัวบน2ชุดตรงๆของเรานะคะในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมด2ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะได้96นะคะและ16นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะจะบานหรือไม่นะคะท่านผู้ชมผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ